นี่คือหูและขี้หูของแมว และทุกคนคะ นี่ไม่ใช่แค่หูแมวที่มีขี้หูเยอะเท่านั้น แต่ยังเป็นขี้หูที่มีสีดำ และยังมีเจ้าตัวจิ๋วนี้ที่คอยดุกดิกอยู่ภายในหูแมวของเราอีกด้วย ถ้าเจอแบบนี้แมวของเรากำลังเป็นอะไร มีวิธีวินิจฉัยอย่างไรว่าแมวกำลังเป็นโรคนี้ และถ้าเป็นแล้วมีวิธีรักษายังไง มาค่ะ พี่หมอการจะมาเล่าเคสจริงเคสนี้ที่เกิดขึ้นกับน้องซีโร่และน้องโซระให้ทุกคนฟังกัน น้องซีโร่และน้องโซระเจ้าของพามาตรวจเพราะสังเกตเห็นว่าแมวมีอาการเกาหูอยู่บ่อยๆ และในบางครั้งก็สะบัดหัวรุนแรง และเมื่อเปิดหูดูก็ได้พบว่าหูมีขี้หูสีดำมากผิดปกติ และเมื่อพี่หมอได้ยินเจ้าของเล่าประวัติมาแบบนี้นะคะ ก็นึกยิ้มในใจเลย เพราะนี่คืออาการสำคัญของโรคไรในหู หรือที่เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินว่า ear mite หรือชื่ออย่างเป็นทางการคือ Otodectes cyanotis สำหรับไรในหูนะคะ สามารถติดต่อทั้งในสุนัขและแมวได้ทุกช่วงอายุ และถือเป็นปรสิตขนาดเล็กที่อาศัยอยู่ในช่องหู และด้วยความที่เป็นปรสิตสามารถเคลื่อนไหวได้ตามคลิปเนี่ยแหละค่ะ จึงทำให้หมาและแมวที่มีไรในหูมีอาการคันหู แต่เจ้าไรในหูที่กำลังเคลื่อนไหวดุกดิกดุกดิกตัวเล็กๆอยู่เนี้ยไม่ได้สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ พี่หมอต้องเอาขี้หูสีดำๆไปส่องกล้องจุลทรรศน์จึงจะเห็น ไรในหูส่วนมากจะพบมากในช่องหู แต่จริงๆแล้วก็สามารถเติบโตบนผิวหนังได้ด้วย สำหรับวงจรชีวิตของไรในหูเนี่ยนะคะ จะใช้เวลาฟักจากไข่ ลอกคราบเป็นตัวอ่อน จนพัฒนาเป็นตัวเต็มวัย ใช้เวลาประมาณ สาม สัปดาห์ โดยอาศัยเศษขี้หูแล้วก็น้ำมันจากผิวหนังในช่องหูเป็นอาหาร สำหรับตัวเต็มวัยเนี่ยนะคะ จะใช้ชีวิตอยู่ในช่องหูของน้องหมาและน้องแมวได้นานถึง สอง เดือน ในระหว่างนี้ตัวเต็มวัยก็จะวางไข่ได้อีกจนกว่าจะตายฟังมาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆก็คงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าการรักษาโรคไรในหูในน้องหมาน้องแมวทำยังไง เมื่อเหตุเกิดที่หูเราก็ต้องเริ่มที่หูใช่ไหมคะ ก็คือทำความสะอาดบริเวณช่องหูและใบหูร่วมกับยาหยอดที่ช่องหูโดยตรง ซึ่งอันนี้จะใช้ระยะเวลาในการรักษาอย่างน้อย สามถึงสี่ สัปดาห์ รวมถึงพี่หมอจะแนะนำให้ใช้ยาหยอดหลังคอเพื่อรักษาและป้องกันร่วมด้วย โดยความถี่ในการใช้ยาหยอดหลังคอสำหรับการรักษาและสำหรับการป้องกันไม่เหมือนกันนะคะ เพราะความถี่ในการใช้ยาหยอดหลังคอสำหรับการรักษาคือทุกสองสัปดาห์ ส่วนสำหรับการป้องกันคือทุกหนึ่งเดือน และไม่มียารักษาตัวใดที่สามารถทำลายไรในหูระยะไข่ได้ โดยปกติแล้วนะคะ ยาสามารถทำลายตัวอ่อนระยะแรกและระยะตัวเต็มวัยได้เท่านั้น นี่จึงเป็นเหตุผลนะคะที่พี่หมอได้บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าการรักษาโรคไรในหูต้องใช้เวลาอย่างน้อย สาม สัปดาห์ขึ้นไป และที่สำคัญนะคะ โรคไรในหูเป็นโรคติดต่อ และเมื่อได้ตรวจพบว่ามีตัวใดตัวหนึ่งในบ้านเป็น จึงควรรีบใช้ยาหยอดหลังคอเพื่อป้องกันไรในหูให้กับตัวที่เหลืออย่างเหมาะสม
Hey. Hi. Hi. คันหูไม่รู้สาเหตุใดสะบัดหัวอยู่อย่างนั้น เกาหูตลอดวันขี้หูก็มีสีดำผิดปกติกลิ่นเหม็นเบาๆฮะนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาพาไปหาหมอด่วนเลยนะอย่ารอช้าหมาแม่กำลังเป็นไรในหูนะจ๊ะชื่อฝรั่งเขาว่า ear mite จำไว้ เลย จำไว้ เลย ear mite ที่ไม่ไรในหูตัวร้ายแอบซ่อนไว้ข้างในดูไม่ออกด้วยตาต้องส่องกล้องเข้าไปถึงรู้ว่าตัวร้ายคืออออ ear mite ไรในหูรักษาไม่ยากแค่พาไปหาหมอให้ทันหยดยาเช็ดหู แล้วก็กินยาให้ตรงเวลาแค่นี้หูสะอาดไรไม่มากวนใจเมื่อหูสะอาดอีกครั้ง หมาแมวก็กลับมายิ้มได้สบายใจอย่าลืมชื่อไว้ ear mite จำไว้ เลย อาการสำคัญคันหูสะบัดหัวจำไว้ ขี้หัว จำไว้ให้ดี ear mite ที่ไม่ไรในหูตัวร้ายแอบซ่อนไว้ข้างในดูไม่ออกด้วยตาต้องส่องกล้องเข้าไปถึงรู้ว่าตัวร้ายคืออออ ear mite ไรในหูรักษาไม่ยากแค่พาไปหาหมอให้ทันหยดยาเช็ดหูแล้วก็กินยาให้ตรงเวลาแค่นี้หูสะอาดไรไม่มากวนใจเมื่อหูสะอาดอีกครั้ง หมาแมวก็กลับมายิ้มได้สบายใจอย่าลืมชื่อว่า ear mite จำไว้ เลย อาการสำคัญคันหูสะบัดหูจำไว้ เลยขี้หูดำจำไว้ให้ดี